สวัสดีค่ะแม่จ๋าจากช่องบ้านนาในป่าปูนค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะในเรื่องเกี่ยวกับข่าวความช่วยเหลือจากภาครัฐและก็นโยบายภาครัฐนะคะคลิปก่อนหน้านี้นะคะดิฉันได้อัปโหลดนะคะเกี่ยวกับตารางการโอนเงินหรือว่าการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนในมาตราต่างๆนะคะซึ่งกำหนดการก็คือจะเริ่มโอนได้นะคะในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้นะคะก็ขอให้ผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์นะคะได้ตรวจเช็คนะคะตารางการโอนเงินนะคะให้กับตัวท่านเองนะคะเพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะและก็ในส่วนของคลิปนี้นะคะจะเป็นการสาธิตเกี่ยวกับวิธีการเช็คสิทธิ์เยียวยาประกันสังคมทุกมาตรานะคะทั้งมาตราสามสิบสาม สามสิบเก้า แล้วก็สี่สิบนะคะโดยดิฉันได้แปะ ลิงก์นะคะไว้ใต้คลิปนะคะท่านสามารถนะคะเข้าไปคลิกได้เลยหรือพิมพ์เอาก็ได้นะคะนั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะท่านสามารถพิมพ์หรือพิมพ์หรือคลิกได้เลยวันนี้ดิฉันจะสาธิตในส่วนของการคลิกลิงก์นะคะก็แค่ใช้มือของเรานะคะแตะเข้าไปในลิงก์สีฟ้าๆตรงนี้ค่ะ คลิกเสร็จแล้วปุ๊บนะคะลิงก์ก็จะพาเราไปสู่หน้าจอของสำนักงานประกันสังคมนะคะก็จะขึ้นหน้าจอว่า ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์โครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตน ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ยี่สิบเก้า จังหวัดใน เก้า ประเภทกิจการนะคะในส่วนของกล่องสีน้ำเงินเข้มสองกล่องนี้จะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะคะอันบนจะเป็นส่วนของตรวจสอบสิทธิ์ลูกจ้าง อันล่างจะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ของนายจ้างนะคะท่านก็สามารถคลิกเข้าไป ตามสิทธิ์ประกันสังคมของท่านนะคะแต่ในส่วนของดิฉันจะตรวจสอบสิทธิ์นะคะสาธิตการตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะเพราะว่าคุณป้า ของดิฉันนะคะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาใน มาตรานะคะ สี่สิบ นะคะดิฉันก็จะคลิกลงไปตรงกล่องนี้ นะ คลิกลงไปปุ๊บเขาก็จะให้ใส่กรอกเลขบัตรประชาชนนะคะเสร็จแล้วให้มาคลิกในส่วนของตัวเลขที่เรามองเห็นที่อยู่บนหน้าจอนะคะก็กรอกลงไปนะคะเป็นตัวเลขหกหลักค่ะ อ่าพอกรอกเสร็จแล้วปุ๊บก็ นะกดปุ่มสีเขียวๆตรงคำว่าค้นหา นะก็จะขึ้นสถานะการได้รับสิทธิ์ของเราเลขประจำตัวประชาชนนี้ตึ๊ดๆๆได้รับสิทธิ์นะคะก็นะคะรอให้ทางสำนักงานประกันสังคมโอนเงินเข้าบัญชีให้เรานะคะ ก็จะมีข้อกำหนดเพิ่มเติมข้างล่างนะคะทาง แอปพลิเคชันหรือว่าทางเว็บไซต์ก็ได้แจ้งนะคะว่าขอให้ท่านดำเนินการเปิดใช้พร้อมเพย์โดยผูกบัญชีธนาคารกับเลขประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยสำนักงานประกันสังคม จะโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับ เลขประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะก็คือต้องไปผูก นะคะเลขบัตรประชาชนเข้ากับ บัญชีธนาคารของเรานะคะให้เรียบร้อยนะคะไม่งั้นก็จะไม่สามารถรับเงินรับเงินโอนได้ของคุณป้าก็นะคะเข้าข้อมูลข้อมูลเข้าในระบบวันที่แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คาดว่าจะได้รับเงินในช่วงประมาณ ปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะอันนี้ก็คือวิธีการเช็คสิทธิ์อย่างง่ายๆนะคะอย่าลืมเช็คสิทธิ์ของท่านนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะถ้าท่านมีข้อคิดเห็นหรือว่าข้อเสนอแนะหรือว่าข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะท่านก็สามารถ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะเพื่อข้อมูลของท่าน จะได้เป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามแล้วก็รับชมสวัสดีค่ะ